มึงเลิกเกาะกูสักทีโอ้ยมึงเกาะจน glitter บนเสื้อกูหลุดมาแล้วเนี่ย โอ้โหมึงนี่ก็กลัวผีอยู่ได้ ไอ้จ่องมันเล่าเรื่องจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันฟังพี่เขาเล่ามาอีกที พี่เขาอาจจะโม้ก็ได้
ไม่ได้โม้เลยเว้ยพี่ พี่พูดเรื่องจริง งานศพไอยศผมก็ไป พี่ผมมันโดนผีหลอกจนหัวโกนคนในงานยังคิดว่ามันบวชหน้าไฟให้ไอยศอยู่เลย
กูไม่เชื่อ
นี่ พี่ไม่เชื่อก็เรื่องของพี่แต่ผมเชื่อเว้ย
มึงกลัวผีอ่ะ มึงเคยเห็นผีกับตามึงปะ
ไม่เห็นกับตา กับยายก็ไม่เคย
แล้วอยากเจอไหม พี่อยากเจอนะ ขนาดยศยังกลับมาได้เลย ฝนก็ต้องกลับมาได้สิ
ฝนกลับมาได้ก็ดีเหมือนกันครับ เราก็จะได้รู้ไง ว่าสรุปแล้วใครมันทำอะไรฝนกันแน่
คิดว่าพี่เป็นคนทำให้ฝนตาย
ตอนนั้นทำไมพี่ไม่ยอมบอกสักทีครับ ว่าสรุปแล้วฝนตายได้ไง พี่พูดออกมาสิ พูดออกมา
มันยังไม่ถึงเวลา
เฮ้ยพี่ ทำไม music box มันดังเองอ่ะ
ฝน
ปล่อยเดี๋ยวกูดูเอง ปล่อยกู อีไอ ก็แค่ลานมันค้างอ่ะ
อุ๊ยได้ยินปะ ดึกขนาดนี้แล้วใครมาเดินอยู่ข้างล่างอ่ะ
เจ้าว่าเขาลืมตาลปัตรไว้ละมั้งเขาคงกลับมาเอาแหละ
เหมือนมีคนเดินขึ้นบันไดมาเลยอ่ะ
โอ๊ยฝนกลับมาหาพี่แล้วใช่ไหมฝน
โอ้ my god ผี
เฮ้ย อะไรแล้ว พี่เอก
มาสักทีนะ
บอกให้หาคน ฝน พี่กลับมาหาฝนแล้ว พี่ขอโทษ พี่สัญญากับฝนว่า ถ้าพี่เรียนจบ พี่จะกลับมาขอฝนแต่งงาน ใช่ ความ
เสียใจมากเลยเหรอเอก
พี่ดาวครับ ผมก็รักฝนไม่ได้ต่างจากพี่ดาวหรอกครับ
งั้นเหรอ
พี่อยากพูดอะไรพี่พูดออกมาเลยครับ นี่พี่จะบอกว่า ครอบครัวผมทำให้ฝนตายงั้นเหรอ พี่ดาวพี่ ตอนนี้เอกมันก็มาแล้วอ่ะ พี่จะบอกพวกผมได้หรือยังว่าสรุปแล้วฝนเป็นอะไรตาย
พี่อยากให้ได้ยินจากปากของฝนเองมากกว่า
โอ้ย พี่ดาวครับ พี่ฝนเขาก็ตายไปแล้วอ่ะ พี่จะให้เขาลุกขึ้นมาเล่าได้ไงล่ะพี่
น้องบอกเองไม่ใช่เหรอ ว่าผี
ผี นี่คุยเรื่องอะไรกันอยู่
ก็คุยเรื่องว่าผีมีจริงไหมค่ะ
ไร้สาระนะพี่
เอกไม่เชื่อเรื่องผีเหรอ
ผมไม่เชื่อ งมงายทั้งนั้น
อ่ะเห็นไหม กูมีพวกละ กูบอกแล้วคนเราตายไปก็จบดิ จะมีผีโผล่มาทำไมอีกอ่ะ
มาขอส่วนบุญไงพี่
เออ หรือไม่เขาก็มาเพราะเขาไม่รู้ตัวว่าเขาตาย เหมือนยศไง
แล้วแทนล่ะ เชื่อเรื่องผีไหม
พี่แทนก็เชื่อครับ พี่แทน พี่ยังเคยเล่าเรื่องผีห้องน้ำให้ผมฟังอยู่เลยอะ ที่ชมรมฟุตบอลมหาลัยเราอะพี่
ชมรมฟุตบอลมีห้องน้ำด้วยเหรอวะ
มีดิ ทุบทิ้งไปแล้วก่อนที่เราจะเข้ามาเรียนอะ
แล้วเขาทิ้งทำไมอะ
เพราะมันมีผีไงเรา
แต่ว่ามีคนโดนหลอกเข้ามาตรงนี้เหรอมึง
เออโอ้โหมึงจะให้กูเล่าคนเดียวเลยเหรอ ให้คนอื่นเขาเล่าบ้าง พี่แทน
เล่าสิแทน ยังไม่เที่ยงคืน ยังพอมีเวลาก่อนที่ฝนจะมา
ใช่เวลาเหรอพี่
เล่าสิแทน แล้วพี่จะเล่าเรื่องฝนให้ฟัง
อะไรของมึงเนี่ยกลัวแรงหนา
เธอใครก็ได้ช่วยแกะผ้าปิดตานี่ออกหน่อยสิรุ่นพี่เขามัดฉันไว้แน่นๆน่ะ
มาเดี๋ยวผมช่วยเอง
เฮ้ย หล่อจึงมากแม่
สวัสดีนะครับทุกคน
เชี่ย รุ่นพี่แม่งล็อกประตูด้วยว่ะ มึงกลัวเหรอวะ จะกลัวไปทำไม เดี๋ยวมันก็กลับมาเปิดประตูให้พวกเราเองอะ อยู่ในนี้ก็ดีนะ กูไม่อยากไปข้างนอกว้ากันอยู่ได้รำคาญ
แหม กิ่งไม่แท้มันสลายหายไปแล้วค่ะ
เออเอาเถอะนะ
โอ้ย ชีวิตกู ซวยมาอยู่พวกมึงได้ อะ เอาก็เอา
พอใจแล้วนะจ๊ะ
มามามา สัญญากันแล้วนะครับ ว่าพวกเราเป็นเพื่อนกัน เพื่อนกันไม่ทิ้งกัน
สัญญาค่ะสัญญา เอ้าทุกคนพูดพร้อมเบลล่านะคะ ทานามาปาราซาเยลาปาติเทเดนาอาปาราซายา
โอ้ย ยาอ่อนบทสวดศพพ่อมึงไง
แตงมันว่าพ่อเขา
บ้าผู้ชาย
มึง แล้วพวกเราต้องอยู่ในนี้ทั้งคืนเลยเหรอวะ น่ากลัว
ผีอ่
โอ้โห นี่มึงอ่ะน่ากลัวกว่าผีอีกรู้ไหม
ก่อนจะบูลลี่หน้าตาคนอื่นดูสารรูปตัวเองก่อนค่ะกูสวยเหมือนออนนี่เกาหลีเกาใจขนาดนี้
เกาเหลาหน้าปากซอยก็พอแล้วมึงอ่ะ
แต่ในนี้มีผีจริงๆนะครับ
เมื่อกี้มึงว่าไงนะ
ผมบอกว่า ในนี้มีผีจริงๆ นี่ พวกคุณไม่เคยได้ยินตำนานของห้องน้ำห้องนี้หรอครับ
เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่กับกูรูเรื่องผี พี่แจ็คเดอะโกส
เตง มันมีผีจริงๆเหรอแล้วมันเป็นผีอะไรอะ
เมื่อนานมาแล้ว มีนักศึกษาปีหนึ่งอยู่คนหนึ่ง เป็นคนเงียบๆไม่ค่อยมีเพื่อน มักจะโดนพวกหัวโจกที่นี่แกล้งอยู่เป็นประจำ วันนั้น เขามาเข้าห้องน้ำห้องนี้คนเดียว แล้วพวกหัวโจกก็เห็นเข้า ก็เลยล็อกประตูห้องน้ำ กะว่าตอนเย็น จะมาเปิดประตูให้ แต่พวกมันก็ไม่กลับมา
นี่หมายความว่า เขาอยู่ในนี้ทั้งคืนเลยเหรอ
ไกด์พาทัวร์ห้องน้ำผีสิงเว้ย
อะไร
โอ้ทำไมวะฮะ มีอะไรหรอก
มึง ว่านะ เรารีบหาทางออกจากที่นี่กันบ้างดีกว่าวะ
เอ้า มึงกลัวเหรอ หรือมึงป๊อต นี่ ถ้าไม่กล้าเปิดดูอ่ะมึงไม่ต้องเปิดก็ได้นะ
มึงพอได้แล้วมั้ง มึง มึง มึง
ไหนวะ กูเห็นจะมีเลย
นี่มึงบ้าไปเนี่ย กูพูดอยู่ไงว่าเรื่องมันเกิดขึ้นนานแล้ว เขาคงไม่เก็บเหี้ยอะไรพวกนี้ให้มึงดูหรอกมั้ง
อ้าวไอ้สัตว์ มึงกวนตีนกูเหรอฮะ มึงมาปั่นประสาทกูเล่นเหรอวะ ไอ้เรื่องที่มึงเล่า มันก็เป็นแค่เรื่องของไอ้โง่คนหนึ่งที่แม่งติดอยู่ในห้องน้ำนี้ แล้วมันก็อดอาหารตาย
แต่ถ้าอยากรู้ว่าเขาตายยังไง ตามสิ
ครับ
ขอเต็มตัวหนึ่งทีนะครับหนึ่งสองสาม ที่จริงซ้อนหลายครั้งนะครับ ซ้อนไหล่กัน
ยืนอย่างนี้หรอ
เก็บหมดเก็บหมดเก็บหมด
โอ้ย ข้างล่างนั้นใหญ่โตโบราณยิ่งนะค่ะก็ถ้าเกิดวันนี้มายังแบบแสงเสริงเสียงมันยังไม่แบบเต็มที่
แต่ว่าการแสดงของเราก็คือเต็ม
ทุกคนจัดเต็มมากค่ะ แต่ว่าที่ดิวเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวพออยู่บนเวทีเราจะใส่อีกประมาณ 180% นะคะ
เมื่อกี้
เมื่อกี้เพิ่งกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
ค่ะ
เมื่อกี้
ตะกี้20
โอ้20
20เพราะว่ายังเล่นไม่ครบทั้งเรื่องหมายถึงว่าการแสดงแค่ 20% ที่ท่านได้เห็นเท่านั้น
เรามีนักแสดงที่แบบว่ามีพลังอยากให้จับตาดูนะคะ รับรองว่าเรา
พี่ชอบพูดให้คนคาดหวัง
จองรอบเดียวไม่ได้เพราะว่าคุณตั้มเขาจะมีเซอร์ไพรส์
ทุกรอบ
จะไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกัน
ทุกรอบเหมือนกันเลย
เพราะว่าพวกเราเองก็คือรับไม่ทันเหมือนกัน
ใช่
ไม่ปรึกษาด้วย
ค่ะ
แต่เมื่อกี้ที่อาบน้ำหูตามมาหมดนะคะ
พี่นุ่นเขาคุยกันแล้วว่าอยู่ที่พี่นุ่นเป็นคน set up
โอ้
เพราะว่าพี่นุ่นเปิดที่พี่นุ่นใช่ครับ
ก็คือ leader
ใช่คนนี้คือ leader เพราะปกติเขาก็ leader ทุกเรื่องอยู่แล้วทุกเรื่องอยู่แล้ว
แบกเรื่องนี้แบก
เรื่องนี้แบกครับ
แล้วเมื่อกี้นะคะ ขอบคุณค่ะ